สวัสดีครับคุณผู้ฟังเคยสงสัยกันไหมครับว่า คดีอาญาต่างๆ ที่เราได้ยินข่าวกันเนี่ย มันไปถึงศาลได้ยังไง คือมันไม่ใช่ว่าทุกเรื่องจะถูกส่งฟ้องศาลได้เลยทันทีทันใดนะครับ มันมีขั้นตอนสำคัญมากๆ ด่านแรกเลย ที่เรียกว่าการสอบสวน
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ ว่าการสอบสวนเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น โดยเฉพาะที่มันไปเกี่ยวกับอำนาจของอัยการในการสั่งฟ้องคดีด้วย
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าการสอบสวนนี่เป็นเหมือนหัวใจหลักหรือกระดูกสันหลังเลยก็ได้นะคะ ของคดีอาญา มันเป็นกระบวนการแรกเลยในการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ เพื่อจะพิสูจน์ว่าใครผิดใครถูก ใครบริสุทธิ์ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือกฎหมายเนี่ยเขาบังคับไว้เลยว่าต้องมีการสอบสวนที่เรียกว่าชอบด้วยกฎหมายก่อนอัยการถึงจะมีอำนาจเอาคดีไปฟ้องต่อศาลได้ โดยเฉพาะคดีที่รัฐเป็นผู้เสียหายหรือคดีอาญาแผ่นดินนะคะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจละ งั้นเรามาเริ่มตรงความหมายตามกฎหมายกันก่อนเลยไหมครับ อย่างในมาตรา 2 วงเล็บ 11 เนี่ยเขาว่ายังไงบ้างครับคำว่าการสอบสวน
ค่ะ ตามปวิธีอาญามาตรา 21 นะคะ เขาให้ความหมายการสอบสวนไว้ว่า คือการรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็การดำเนินการต่างๆ ทั้งหมดเลยนะคะ ที่พนักงานสอบสวน ซึ่งต้องเป็นผู้มีอำนาจด้วยนะ เขาทำไปเพื่อที่จะหาข้อเท็จจริง หรือพิสูจน์ความผิด แล้วก็เพื่อจะเอาตัวคนที่ทำผิดมาลงโทษให้ได้ จุดสำคัญคือต้องเป็นพนักงานสอบสวนที่มีอำนาจตามกฎหมายเท่านั้นนะคะ
ครับ
อันนี้จะต่างจากการสืบสวนนะคะ การสืบสวนเนี่ยตำรวจทั่วไปก็อาจจะทำได้เป็นการหาข้อมูลเบื้องต้น แต่พอเป็นการสอบสวนแล้วเนี่ยต้องเป็นพนักงานสอบสวนโดยเฉพาะเลยค่ะ ที่กฎหมายกำหนดอำนาจหน้าที่ไว้
เข้าใจครับ ทีนี้ประเด็นที่บอกว่ามันสำคัญมากๆ คือมันไปเชื่อมกับอำนาจฟ้องของอัยการ อันนี้เป็นยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ นี่คือประเด็นหลักเลย คืออยู่ในปวิธีอาญามาตรา 120 มาตรานี้เขียนไว้ชัดเจนมากๆค่ะว่า ห้ามมิให้พนักงานอัยการยื่นฟ้องคดีใดต่อศาล โดยมิได้มีการสอบสวนในความผิดนั้นก่อน
อือหือชัดเลย
หรือว่ามีนะ แต่การสอบสวนนั้นดันไม่ชอบด้วยกฎหมายขึ้นมา กฎหมายจะถือว่าเหมือนไม่มีการสอบสวนเลยค่ะ
อ๋อครับ
ผลที่ตามมาทันทีก็คือ พนักงานอัยการจะไม่มีอำนาจฟ้องคดีนั้นเลย
โห
ไม่ว่าหลักฐานมันจะแน่นจะชัดเจนแค่ไหนก็ตามนะคะ ถ้าการสอบสวนมันไม่ชอบแต่แรกอัยการก็ฟ้องไม่ได้
แปลว่าแค่ขั้นตอนการสอบสวนมีปัญหาเนี่ย คดีอาจจะล้มไปเลยก็ได้
ถูกต้องค่ะ
แล้วไอ้ที่ว่าการสอบสวนที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยครับ มันมีลักษณะแบบไหนบ้าง พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
มีหลายแบบเลยค่ะที่เจอกันบ่อยๆนะคะ ก็อย่างเช่น คนที่มาสอบสวนเป็นตำรวจที่จริง ๆ แล้วไม่มีอำนาจสอบสวนคดีนั้น ยกตัวอย่างง่าย ๆ คือคดีเกิดในท้องที่กแต่ตำรวจจากท้องที่ขอ ซึ่งไม่มีอำนาจในเขตนั้น มาเป็นคนสอบสวนหลักอย่างนี้ก็ไม่ได้ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบคดีจริง ๆ ที่ทำการสอบสวนมา หรืออย่างในคดีความผิดต่อส่วนตัว ที่กฎหมายกำหนดว่าผู้เสียหายต้องมาร้องทุกข์ก่อนตำรวจถึงจะเริ่มสอบสวนได้ แต่กลับกลายเป็นว่าไปสอบสวนก่อนที่ผู้เสียหายจะมาร้องทุกข์ อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ชอบค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ
หรือแม้กระทั่งเรื่องพื้นฐานอย่างการแจ้งข้อหา คือไปสอบสวนผู้ต้องหาโดยที่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาให้เขาทราบเลย อันนี้ก็ทำให้การสอบสวนเสียไปได้เหมือนกันค่ะ มีเคสตัวอย่างคลาสสิกเลยนะคะ เป็นคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3712531
ครับ เป็นยังไงครับคดีนี้
คดีนี้เนี่ยเหตุการณ์ความผิดมันเกิดในท้องที่สภ.สำโรงใต้ที่สมุทรปราการนะคะแต่ปรากฏว่า
อืม
มีตำรวจจากสน.บางซื่อที่กรุงเทพเนี่ยไปทำการสอบสวนพยานผู้กล่าวหา ซึ่งตามกฎหมายแล้วตำรวจสน.บางซื่อไม่มีอำนาจสอบสวนคดีที่เกิดนอกเขตกรุงเทพอยู่แล้วตามมาตรา 18 นะคะ มีพนักงานสอบสวนของสภ.สำโรงใต้ ซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุจริง ๆ เข้ามาทำบางส่วนต่อก็ตาม แต่ศาลฎีกามองว่าเมื่อการสอบสวนในตอนต้น ซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญนะ มันไม่ชอบไปแล้วตั้งแต่แรก
อ๋อ
ก็เลยถือว่าการสอบสวนในคดีนี้ทั้งหมดไม่ชอบด้วยกฎหมายไปเลย ตามหลักของมาตรา 120 ผลสุดท้ายคืออัยการซึ่งเป็นโจทก์ในคดีนั้นก็เลยไม่มีอำนาจฟ้องจำเลยค่ะ
โอ้โห ชัดเจนมากเลยครับเคสนี้ แสดงว่าเรื่องเขตอำนาจสอบสวนนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับ พลาดนิดเดียวคือไปต่อไม่ได้เลย
ใช่ค่ะสำคัญมาก ๆ จริง ๆ แล้วการสอบสวนที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย มันเป็นเงื่อนไขที่ขาดไม่ได้เลย ก่อนที่อัยการจะใช้อำนาจฟ้องได้
ครับผม
แล้วก็นะคะ ถึงแม้ว่าพนักงานสอบสวนเขาจะทำหน้าที่สอบสวนเสร็จแล้วทำสำนวนมีความเห็นส่งมาให้อัยการแล้วเนี่ย กฎหมายก็ยังไม่ได้ให้อำนาจอัยการฟ้องได้ทันทีนะคะ ยังมีอีกชั้นหนึ่ง
อ้าว ยังไงครับ
ก็คือกฎหมายยังให้อำนาจอัยการในการพิจารณาตรวจสอบสำนวนนั้นอีกทีค่ะอัยการมีอำนาจดูแล้วว่า เอ๊ะสำนวนนี้มันสมบูรณ์ดีไหม พยานหลักฐานพอไหม ถ้าเห็นว่าพอฟ้องได้ก็สั่งฟ้องไป แต่ถ้าดูแล้วเห็นว่ามันยังมีจุดที่ต้องสอบเพิ่มนะ ยังมีประเด็นที่ไม่เคลียร์อัยการก็มีอำนาจสั่งให้พนักงานสอบสวนกลับไปสอบสวนเพิ่มเติมได้
อ๋อ ครับ
หรือถ้าพิจารณาพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วเห็นว่าไม่น่าจะผิดจริง หรือหลักฐานไม่พอจริง ๆอัยการก็มีอำนาจสั่งไม่ฟ้องคดีนั้นได้เลย อันนี้ก็เป็นเหมือนระบบการตรวจสอบถ่วงดุลกันระหว่างพนักงานสอบสวนกับพนักงานอัยการอีกชั้นหนึ่งค่ะ
เข้าใจแล้วครับ สรุปได้ว่าการสอบสวนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องหาหลักฐาน หาคนผิดอย่างเดียว แต่มันคือ รากฐานสำคัญจริง ๆ ที่ไปค้ำยันอำนาจของอัยการเลย ถ้าการสอบสวนมันมีปัญหาไม่ถูกต้องตามกฎหมายขึ้นมาเนี่ย ก็เท่ากับว่า ประตูสู่ศาลยุติธรรมของคดีนั้นๆ ก็อาจจะปิดลงไปเลยก็ได้
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆ แล้วประเด็นที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ ก็คือว่าเราจะหาจุดสมดุลยังไง ระหว่างการที่เราต้องทำตามขั้นตอนกฎหมายเป๊ะๆ อย่างเรื่องเขตอำนาจสอบสวนที่ต้องถูกต้องเนี่ยจับเป้าหมายหลักจริง ๆ ของกระบวนการยุติธรรมทางอาญา คือการค้นหาความจริงให้ได้ เพราะความสมดุลตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่มันจะส่งผลโดยตรงเลยต่อความน่าเชื่อถือ ความเชื่อมั่นที่สังคมจะมีต่อกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดของเรานะคะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกเรื่องการสอบสวนกับอำนาจฟ้องของอัยการนะครับทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ
ยินดีค่ะ